ว่าไงนะ พลัดหลงกับเพื่อนหรอ หมอนั่นบอกจะไปตามพยาบาลที่จุดพักซี แต่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่กลับมาซักที ผมเลยออกไปตามหา แต่ครูพยาบาลก็บอกว่าหมอนั่นไม่ได้ไปที่นั่น เธอได้ลองหาบริเวณรอบๆ จุดพักหรือยัง จุดที่อยู่กับเคครั้งสุดท้ายคือตรงลานกระโดดหอ ผมหารอบๆ แถวนั้นประมาณ2 ชั่วโมงแล้ว แต่ไม่เจอ ผมก็เลยกลับมาที่แคมป์เผื่อหมอนั่นกลับมาแล้ว อืม ท่าทางน่าเป็นห่วงแฮะ พื้นที่กิจกรรมมีจุดอันตรายมากกว่าพื้นที่หาอาหารซะด้วยสิ ก่อนจะเริ่มกิจกรรมพวกเธอได้เข้าอบรมมาตรการสำหรับผู้หลงทางแล้วใช่ไหม ถึงจะหลงทางในป่าแต่ถ้าเดินไปทางทิศเหนือเรื่อย ๆ ก็จะเจอจุดกั้นอาณาเขต นักเรียนสามารถเดินลัดเลาะตามอาณาเขตมาเรื่อย ๆ เพื่อกลับค่ายได้เองภายใน 1-2 ชั่วโมง ผมคิดว่าเคอาจจะเกิดอุบัติเหตุ เอ๊ เกิดอะไรขึ้น ฉันได้ยินมาว่าเคหายไปหรอ จริงรึป่าว ฉันพลัดหลงกับหมอนั่น พยายามตามหาแล้วแต่ไม่เจอวี่แววเลย ขอโทษนะ ว่าไงนะ หมายความว่าไงที่ว่าพลัดหลง นายเป็นหัวหน้าหมู่นะเว้ย ทำไมยังทำเฉยอยู่ได้ ป๊อปปี้ ใจเย็น ๆ ก่อนป๊อปปี้ นี่พวกเธออย่าทะเลาะกันสิ พวกเราอุตส่าห์ไว้ใจนาย ทั้ง ๆ ที่ฉันยอมปล่อยให้หมอนั่นไปกับนาย คุณป๊อปปี้ ขอโทษนะ มันเป็นความผิดของผมเอง หยุดได้แล้ว ทะเลาะกันไปก็เท่านั้น นี่มันเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกนา ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือรีบตามหาตัวเขาให้เจอก่อนค่ำ เดี๋ยวครูจะไปแจ้งครูฝึกว่ามีใครอาสาช่วยได้บ้างตอนนี้ ให้พวกเราช่วยหาด้วยเถอะครับ สหายน้องต้องพลัดหลง พวกเราคงอยู่เฉยได้เช่นไร ใช่ ๆ ถึงจะอยู่กันคนละโรงเรียนแต่หมอนั่นก็เป็นเพื่อนของเราเหมือนกัน ให้พวกเราช่วยหาด้วยนะครับ สมแล้วที่เป็นนักเรียนของผม สโลแกน แก๊งกาล่า งามสง่า มากปัญหา เบาหน้าตา เฮ้อ โอเค เราจะแบ่งกลุ่มกัน แยกย้ายค้นหาในบริเวณที่กั้นอาณาเขตก่อน เกาะกลุ่มกันไว้นะ จำไว้ว่าความปลอดภัยของพวกเธอสำคัญที่สุด ครับ ทุกคนช่วยกันออกตามหาเคเป็นเวลานาน ท่านเค สุดหล่อ เค นายอยู่ไหน แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะพบเขาเลย เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม ถ้าพบตัวให้รีบติดต่ออุปกรณ์สื่อสารมาทันที ครูครับ พวกเราค้นหาบริเวณภายในเขตธงแทบทั้งหมดแล้ว แต่ไม่เจอเคเลยครับ ถ้าหมอนั่นอยู่ภายในเขตธงก็น่าจะได้ยินเสียงพวกเราเรียกแล้วนะ หมอนั่นไม่น่าจะเดินออกไปนอกเขต บางทีอาจจะบาดเจ็บหรือสลบอยู่ ฟ้าเริ่มมืดแล้วพวกเราต้องพอแค่นี้ กลับไปที่ค่ายกันได้แล้วล่ะ อะไรนะ เคยังอยู่ข้างนอกนั่นนะครับครู ผมจะหาจนกว่าจะเจอเค นี่นักเรียนตั้งสติหน่อย ทุกคนก็เป็นห่วงเพื่อนเหมือนนายนั่นแหละ แต่ครูจะไม่เสี่ยงให้เกิดเรื่องอันตรายกับคนอื่นๆด้วยเข้าใจไหม เออ พรุ่งนี้ทีมหน่วยกู้ภัยจะเดินทางเข้ามาช่วยค้นหาด้วย เพราะงั้นอย่ากังวลไปเลย ยังไงเราก็ต้องหาเขาเจอแน่นอน เฮ้ย ท่านเค ไม่เป็นไรนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะตามหาเขาให้เจอ ใช่แล้วล่ะ เค นายไปอยู่ที่ไหนกันแน่ ขอร้องล่ะ ขอให้ปลอดภัยด้วยเถอะ Gimme Your Love มาตกหลุมรักฉันซะดีดี หรือต้องให้มีโดดจูบ EP ที่ 19 ตกเขาไม่ตาย แต่ถ้าตกเธอไม่ได้ช้ำใจเหลือหลายนะเออ ที่นี่ที่ไหน ทำไมมืดจัง หืม นั่นใครนะ ควีนเหรอ เค นายหายไปไหนมา ขอโทษนะ ผมดันหลงทางนะสิ นายไม่เป็นไรใช่ไหม ผมมาหานายแล้ว สายไปแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้ฉันคบกับพี่โตแล้ว โทษทีนะสุดหล่อ เพราะงั้นลาก่อนนะ ฮะ อะไรกัน เดี๋ยวก่อนสิคิว ทำไมถึงเป็นพี่โตได้ล่ะ อย่าไปนะ คิว เอ๊ะ นี่ผมอยู่ที่ไหนกัน โอ๊ย เจ็บขาจัง ขาผมหักหรือเปล่าเนี่ย นี่ผมตกลงมาจากบนนั้นงั้นเหรอ ดีนะที่ใส่หมวกนิรภัยอยู่ แอก ให้ตายสิ อย่าบอกนะว่าผมสลบจนถึงป่านนี้ วันนี้นอนทั้งวันเลยบ้าชะมัด แฮ่ โอ๊ย ปวดไปหมดทั้งตัวเลย ของพวกนี้หนักเป็นบ้า ฟุบ ทำไงดี นี่ผมหลงป่างั้นเหรอ แถมยังบาดเจ็บอีก ทำไมไม่มีใครตามหาเราเลยล่ะ ถ้าเกิดผมต้องติดอยู่ที่นี่จน ไอ้หนุ่มนักรักขาหักจนขาดใจ พบร่างบุรุษรูปงาม หลงป่าตกเขา นั่งเศร้าจนตรอมใจอ่านต่อหน้าสาม ไม่นะ การลงหนังสือพิมพ์ครั้งแรกของผมต้องไม่ใช่แบบนี้สิ ไม่สิ เลิกคิดฟุ้งซ่านแล้วพยายามหาทางก่อนดีกว่า อึบปรึด โอ๊ย ขาผม บ้าเอ๊ย เจ็บขาสุดสุด ไม่ไหว ผานี้สูงมากเลย แค่ยืนยังไม่ได้จะกลับขึ้นไปได้ยังไง ไม่เป็นไรหรอกใครจะปล่อยให้พระเอกที่งดงามอย่างผมตายกันล่ะ ไม่สิ จริงๆ บางเรื่องก็มีตัวเอกโดนบดเป็นผงหรืออยู่ดีๆ ก็งอกเป็นต้นไม้เหมือนกันนี่นา บางทีระหว่างที่ผมลุกขยับตัวไม่ไหว ต้นไม้บนโน่นอาจจะหักมาทับผมไส้ทะลักตายก็ได้ นี่ผมคิดบ้าอะไรอยู่เนี่ย หลอนชะมัดเอ้ย พูดคนเดียวแล้วเหงาจัง แม่อะ ชิปปี้ ป๊อปปี้ คิว นี่ผมจะไม่ได้เจอทุกคนแล้วหรอ อึก ใครจะยอมให้เป็นแบบนั้นกันล่ะ ขวบ เป็นถึงคิงแห่งแอลาปาตังก้าจะมาถอดใจขี้ขลาดแบบนี้ได้ไงกัน ไม่ว่าจะทำยังไงผมก็ต้องกลับไปเจอทุกคนให้ได้ ความคิดถึงอันแรงกล้านำพาซึ่งความกล้าหาญ